นะครับเราก็ พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงเรื่องของทางภาคใต้
อืม
นะครับ เรื่องของว่าหลายคนก็เริ่มออกมาเรียกร้อง
ครับ
นะครับ แต่ว่านั่นคือเหตุการณ์ที่บอกว่าไม่รู้ล่ะเขาจะได้รับการเยียวยาหรือไม่นะครับ
อืม
ผู้สื่อข่าวเขาก็ไปถามเรื่องของคุณคณิต ณ นครซึ่งก็เป็นประธานคอป.
ครับอืม อ่า
นะครับประธานคณะกรรมการ
ที่เขาอ้างก็เป็นต้นเรื่องมาเนี่ยนะ
ว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยคือไม่ได้ครม.ไม่ได้คิดเองนะ
ครับ
มี
อืม
สิ่งที่คอป.เสนอมานะครับข้อทางคุณคณิตเนี่ยเขาบอกว่าเสนอไปเนี่ยใช่เสนอไปจริงให้เยียวยาโดยใช้หลักสากล
อืมครับ อืม อืม
ส่วนหลักการที่รัฐบาลใช้นั้นเป็นของประเทศใดองค์กรใดเนี่ยต้องไปถามรัฐบาล
อืม
ไม่ทราบคือคป.สรุปทุกอย่างว่าควรจะต้องเยียวยา
อืม อืม
แล้วเยียวยาตามหลักสากล
อ่า ก็ควรจะมีกระบวนการนะความเห็นผมนะหลักสากลทุกที่เขาก็มีกระบวนการในการที่จะตรวจสอบกันก่อนนะ
ครับ
ใครผิดใครถูกอย่างไรนะมากน้อยอย่างไรนะครับ
แต่ว่าแล้วก็ถามว่าแล้วหลักสากลที่รัฐบาลใช้เนี่ยหลักสากลอะไร
อันนี้หลักจตุพร
คุณคณิตก็บอกว่า คุณจตุพรนี่เป็นสากลแล้วเหรอ
นี่หลักจตุพรเพราะจตุพรตอนแรกขอ10 ล้าน ขอ10 ล้าน
ก่อนหน้านี้ที่เราเคยก่อนหน้านี้ที่มี
ใช่ ขอ10 ล้านแต่นี่
7.5 ก็
7.7 7.5 นี่ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับก็ไม่ได้ทำตามที่จตุพรบอกจตุพรขอ10 นะครับ
ครับ ครับ อะไรประมาณนั้นแล้วเขาบอกว่า เขาก็ไปถามคป.ต่อว่าถามว่าทำไมถึง พูดถึงแต่พูดเยียวยาตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2553 แล้วก่อนหน้านั้นล่ะเหตุการณ์อื่นๆล่ะ
อืม ครับ อืม
จะไม่เยียวยาหรืออย่างไร
ครับ
คป.ก็คุณคณิตก็ตอบบอกว่าก็คป.ถูกตั้งมาในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือตั้งแต่ปีในเดือนเมษา53เมษาถึงพค53แล้วก็คาบเกี่ยวกันก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่นานเหตุการณ์อื่นๆ14
อืม ครับ ครับ อืม
ตุลา 2516 พฤษภาธมิฬกือเซหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันนานไปแล้ว
ครับ
นะครับมันนานไปแล้ว
อืม
เอา
ก็ตั้งแต่48
ใช่ครับถึง53
นะฮะแต่ทีนี้ในตัวครม.ที่มาอนุมัติมามีความเห็นมีมติเนี่ย คือเฉพาะ91ศพ
คือพูดถึงคุณยงยุทธเดี๋ยวพูดถึงบอกว่าคือจะเริ่มต้นที่91ศพอย่างอื่นไม่รู้ยังไม่พูดถึง
อืม อืมอ๋อครับครับ
แต่ว่าพูดถึงก่อนเลยคือ91ศพ
อืม ก็คือมา จัดการเรื่องของพี่น้องนปชก่อน
ตัวเองก่อน คือมันแปลกๆนะคือผมว่าคือถ้าเริ่มบอกว่าต้อง
ครับ
2548 เนี่ยมันควรจะไล่มาตั้งแต่ของเก่าก่อน
อืม อืม ใช่
ตั้งแต่48ก่อน
ครับ
ใช่ไหม
ก็ช่วงนั้นก็จะมีการชุมนุมของพันธมิตร
อะไรต่างๆ
นะฮะ 48เนี่ยเป็นการชุมนุมพันธมิตรต่างๆนานา
ครับ 48 49 50ทำไมไม่ไล่จากตรงนั้นก่อนล่ะ
ครับ อืม
แล้วค่อยมาใช่ไหมคือล่าสุดเนี่ยมันควรจะว่ากันทีหลัง
ครับ ครับ
ไม่ใช่มาจ่ายล่าสุดก่อน
อืม ก็ผมคิดว่าในกระบวนการเนี่ยเรื่องการจะเรียกว่าที่เขาตั้งมาให้เนี่ยนะเขาพยายามตั้งกรอบมาให้เราเนี่ยคุณสาพรก็คือบอกว่า คือมันเป็นการตอบแทนหรือเปล่ามันเป็นการปุ่มบำเหน็จคนเสื้อแดงหรือเปล่าผมเรียนอย่างนี้ว่านอกเหนือจากเรื่องสิ่งที่ปรากฏในส่วนของค่า เยียวยาเนี่ยนะเงินที่จะไปเยียวยาเนี่ยนะมีกระบวนการเดินหน้านะในการที่จะไล่ประกันตัว
ครับ
คนเสื้อแดงเลยนะ ตามต่างจังหวัดด้วย
ครับ
นะครับก็มีให้กรมคุ้มครองสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปเดินหน้าในการเข้าไปดูเรื่องการประกันตัวก่อนหน้านี้มีการบอกว่าให้สสนะ
เข้าไปประกัน
เข้าไปประกันตัวกันนะครับทีนี้ผมเรียนงี้ว่า
ครับ
จะเรียกว่ายังไงอ่ะคือพวกที่อยู่ต่างจังหวัดนี่นะ คือความผิดก็ปรากฏชัดนะที่ตำรวจจับไปติดคุกเนี่ยไปเผาศาลากลางจังหวัดบ้างอะไรบ้าง
หลายที่เนี่ยศาลก็ตัดสินว่าผิดชัดเจน
ครับ
เรื่องเผาศาลากลางเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็ต้องดูอีกเรื่องแบบนี้นะครับว่ามัน คือผมว่าบางทีบางครั้งเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้มันยิ่งจะทำให้รัฐบาลเนี่ย จะเสียเป้าหมายหลักไปโดยเร็วเสียหลักซะก่อนเสีย
สั่นคลอน
สั่นคลอนซะก่อนนะครับเพราะว่าคือ อย่าลืมว่า15ล้านเสียงเนี่ย ที่เลือกมาเนี่ยนะครับที่เลือกมาเนี่ยมันก็เป็นผลพวงจาก นโยบายส่วนหนึ่งนะครับเป็นผลพวงจากสิ่งที่ กระบวนการสื่อสารเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2553นะก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้คนมาเลือกพรรคเพื่อไทยก็มาเป็นที่หนึ่งนะครับแต่อย่าลืมว่าในกระบวนการมีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ย
ครับ ครับ
ด้านหนึ่งมันก็ยกระดับความคิดของคนเหมือนกันนะยกระดับความคิดของคนเหมือนกันว่าเอาวันนี้ใช่ไม่ใช่เหมือนกับที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าพอกระบวนการพอพูดเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยพี่น้องคนเสื้อแดงก็ออกมาเคลื่อนไหวว่าแบบนี้ไม่ใช่เพราะสิ่งที่คุณพูดกับเขาตลอดคือ
ครับ
ทหารฆ่าประชาชนรัฐบาลอภิสิทธิ์ สั่งฆ่าประชาชนนะครับอยู่ดีๆจะบอกว่ามาล้างไพ่ล้างกระดานกันอะไรต่างๆแบบนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ครับ
สั่งฆ่าประชาชน ก็ อีกส่วนหนึ่งที่พี่น้องประชาชนหรือว่าบนโซเชียลเขาพูดถึงก็คือเรื่องของ
นี่อยากฟัง
เรื่องของทหาร
ครับ
นะครับเรื่องของทหารว่า แล้วทหารล่ะ จะเยียวยายังไง
เยอะไหมคือเมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดเรื่องของ social network กันอย่างเต็มๆเลยว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงในเรื่องนี้เป็นยังไง
โอ้โห
เพราะว่าผมเชื่อว่ามันแบบ
มันเยอะมากต้องบอกว่ามันเยอะมากนะครับแล้วก็มีการนำภาพคู่เลยนะบางครั้งนะเอาทหารที่เสียชีวิตจาก
เป็นยังไง อืม อืม
เหตุการณ์ภาคใต้บ้างเหตุการณ์โน้นเหตุการณ์นี้แล้วก็มาคู่ภาพคู่กันเนี่ยกับฝั่งของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ออกไปถือมีดถือธงถือปืนอะไรต่าง
อืม ครับ เอาไฟจะไปจุดร
นะครับ อะไรประมาณ
ถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
นะครับมาให้เห็นว่าเอานี่แหละนี่คือวีระบุรุษนะครับส่วนนี้เนี่ยวีระ
อืม อืม
นะครับผมอยากให้ผมพูดต่อว่าวีระอะไรนะครับเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้เยอะมากนะครับ
ครับ อืม อืม
คือมีภาพเหล่านี้ให้เห็นแบบโอ้โหเราไม่สามารถที่จะหาดูได้ในสื่อทั่วไปนะครับทางทีวีหรือว่าทางหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยเราจะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ อืม
ก็มีคนก็ไปถาม
อืม
ท่านผบ.ทบ.
อืม
เหมือนกันนะครับว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ
ครับ อืม อืม
ท่านก็บอกว่าคือพูดสั้นๆนะฮะว่า ส่วน
ชายชาติทหาร
ชายชาติทหารก็ต้องอยู่กับแบบธรรมชาติ
อืม อืม
นะครับ อย่าให้เอา
อย่าไปคิดมากแล้ว
มาเกี่ยว อย่าไปคิดมากแล้วอย่าให้เอามาให้เกี่ยวกันนะครับผมว่าความรู้สึกลึกๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องคิดละ
คือบั่นคือเราไม่อยากชี้นำนะคุณสาพร
กับ
คือเอาอย่าไปว่าเป็นทหารหรือไม่ทหารดีกว่า ถ้าเป็นผมเนี่ยนะผมไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้นะ
กับ
เสี่ยงทุกวันนะ เสี่ยงทุกวันวันหนึ่งเนี่ยนอนอยู่ที่ฐานเนี่ยก็ไม่รู้พวกจะบุกมาหรือเปล่า ออกไปข้างนอกนี่ก็ไม่รู้ว่ารถที่วิ่งไปจะไปเจออะไรนะครับ
โดน ออกไปลาดตระเวนก็ไม่รู้โดนซุ่มโจมตีตรงไหน
อืม ครับครับ
คือทุกวินาทีทุกย่างก้าวเนี่ยเสี่ยงหมด
อืม เสี่ยงหมด แล้วเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้น จากปัจจัยภายนอกด้วยนะครับแต่ไอสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับพี่น้อง
ใช่
เสื้อแดงเนี่ยนะที่สูญเสีย
มีการเตรียมการมีการปลุกเร้า
มันเป็นปัจจัยที่เกิดเพราะคือตามภาษากฎหมายเนี่ยนะเขาจะเรียกว่า ผู้เสียหายเนี่ยสมัครใจเข้าเสี่ยงภัยเอง นะ ก็รู้อยู่แล้วว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับทั้งที่เราก็เห็นภาพว่าทหารเนี่ยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้กำลังเนี่ย ก็ ส่วนหนึ่งเองเนี่ยมันก็ ชัดเจนนะ มี ยังพูดเหมือนเดิมก็มีชายชุดดำเข้ามาก่อเหตุคือวัตถุประสงค์ในปีพ.ศ. 2503เนี่ย ต้องการให้มี ผู้สูญเสียชีวิตครับ
เพื่อที่จะเอามาลักษณะคือมาต่อรองละ
ต่อรองครับ
นะครับแล้วก็เป็นไปตามที่เขาว่านะครับผมว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยคงยังไม่จบภายในสัปดาห์นี้นะครับน่าจะมีต่อเนื่องต่อคือถ้าทางอย่างแรกเลยเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีทางรัฐบาลเองเนี่ยยังไม่มี
ครับ อืม อืม
ข้อยุติที่ชัดเจนนะครับคือ
อืม
มีมติมาแล้วแต่เงื่อนไขต่างๆเนี่ยยังไม่ชัดเจน
อืม ครับ
นะครับยังไม่ชัดเจน
อืม
ดังนั้นถ้ายังสิ่งเหล่านี้ยังไม่ชัดเจนเนี่ยผมว่าก็ยังคงมีเสียง
อืม
คัดค้านนะครับมีเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ อืม
ก็ต้องติดตามกันต่อไปละในสำหรับประเด็นนี้คุณชัดชัย
ก็ยังคงผมคิดว่ายาวๆอ่ะหลายคนก็มีคำถามในทุกเรื่องที่เสนอนะ
ครับ
คือแค่เรื่องแคมเปญเรื่องของการที่จะไปเยียวยาเนี่ยทุกคนพูดเรื่องภาษีพูดเรื่องเงินที่จะเอามาจ่ายนะพูดเรื่องว่าสมควรได้หรือไม่สมควรได้นะ
ครับ
คือ
พูดว่าใครควรจะได้มากกว่ากัน
เป็น ดูแล้วคือแคมเปญแต่ละแคมเปญเนี่ยออกมาเนี่ยเป็นปัญหาหมดคือใครใครก็รู้ใครๆก็สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าเอ้ยรัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่
ครับ
นะครับแล้วยิ่งทำไปแบบนี้เนี่ย
ยิ่งชัดเจน
ผมชัดเจนมันจะฝ่า คือตามภาษา วัยรุ่นเขาอาจจะบอกเนี่ยยอมฝ่าดงบาทาไปเลยนะ บาทาตะลุมบอลเนี่ยยอมฝ่าไป
แต่บางทีเขาก็อาจจะคิดอีกมุมหนึ่งว่าก็ทำแบบนี้เนี่ยแม้ว่าต้องฝ่าบาทาไปเนี่ยอาจจะคุ้มก็ได้
อืมอืม อืม
อาจจะคุ้มก็ได้กับ
อืม
อย่างที่บอกว่าในมุมหนึ่งเนี่ย มีคนมองไปแล้วว่ามีการ
อืม
จ้างไว้ล่วงหน้าฝ่าบาทาออกไปเนี่ยมันอาจจะมีบาทากลับมาใส่พวกที่
อืม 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 ที่จะรอย่ำอยู่
นะครับอาจจะมีกลุ่มคนเหล่านั้นพร้อมแล้วเพื่อ7
อืม อืม
ล้านอะไรแบบนี้
อืม แนบแน่นแนบแน่น
ยอ มเสี่ยงยอมตายเอาไม่เสียชีวิตเนี่ยอย่างเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าเยียวยาในเรื่องของ ความสูญเสียทางจิตใจเนี่ยถ้า
ครับ
ทุพพลภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ประมาณ3ล้านบาทต่อราย
อืม
สิ่งที่จะต้องได้นะครับแล้วก็มีพวกที่คุมขังหรือว่าคุมขังเกิน180วันได้ 1.5 ล้านบาทต่อราย
อืม
นะครับ6 38ใช่ไหม
ครับ
คือถ้าโดนคุมขังสัก6เดือนเนี่ยได้แล้ว1.5
อืม
ล้าน
อืม
โอ้โห
อืม
นะครับ
ทีนี้ประเด็นเนี่ยอย่างที่หลายคนกังวลผมก็กังวลนะคุณสาพร
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดสถานการณ์ชุมนุมแบบนี้เนี่ยนะคนที่มาชุมนุมเนี่ยต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะชนะ
เพื่อให้ชนะ
เพื่อให้ชนะ
แล้วก็มีบาดแผลสักนิดหน่อย
ไม่เพื่อให้ชนะแล้วก็ไป เดินเข้าสู่อำนาจรัฐให้ได้อะ
ครับ
คือการชุมนุมทุกครั้งเนี่ยนะไม่ว่าจะต้องคือไม่ได้ชี้นำนะครับคือถ้าคิดแบบมาตรฐานเลยคิดแบบธรรมชาติเนี่ยนะ
ก็เอาคนของตัวเองให้ไปเป็นรัฐบาล
ต้องชนะ
แล้วก็กลับมาก็จะได้เงินกลับแบบนี้
ต้องชนะพอชนะเสร็จเนี่ยพอไปเป็นรัฐบาลเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขแบบนี้
เยียวยา
มาสนับสนุนพรรคพวกกัน
ครับ
นะครับ
ดังนั้นหมายความว่าคุณฉัตรชัยกำลังมองว่า มาตรการแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เกิดการชุมนุม
ส่งเสริม ความรุนแรง
ความรุนแรง นะครับ
ครับคือทำทุกอย่างให้ชนะ
ไปห้ำหั่นกัน
พอชนะเสร็จแล้วก็เนี่ยมันจะมีโอกาสแบบนี้ครับ
อ๋อผมก็ว่านั่นก็คงจะต้องมองกันต่อไปนะครับสำหรับประเด็นนี้แต่ว่าในวันนี้เนี่ยมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะ
ครับ อืม
ที่น่าสนใจแล้วมันจริงๆมันก็ต่อเนื่องกันเรื่องของบรรดา เสื้อแดงนี่แหละนะครับบรรดา
ครับ ก็บางส่วนวันก่อนผมมีโอกาสนี้คุณสาพร
ครับ
คือเราต้องเลิกพูดแล้วว่า ประเทศไทยเนี่ยมีหลายสี จะเหลืองจะแดงจะสลิมจะน้ำเงินอะไรต่างไม่เอาแล้วคือผมจะชวน พรรคพวกผมนะที่สนิทกันนะผมจะบอกว่าเรามาประกาศตัวเป็นเสื้อแดง
ครับ
คือประเทศเราเนี่ยมันจะได้มีสีเดียว
คือทุกคนบอกว่านี้
แดงหมดเลย
เสื้อแดงหมดเลย
ใช่ ผมก็จะพยายามใส่เสื้อสีแดงมานะ
ครับ
ก็จะเป็นสีแดงนะ
จุดหมายเพื่อ
ก็ ผมเป็นแดงอ่ะเป็นเสื้อแดง แต่ ความจริงเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดผมว่าผมคิดยังไง
ครับ
ถ้าผมเป็นเสื้อแดงผมก็เป็นได้
อ่า
ประเทศไทยถ้ามองกันแบบผิวเผินเอ้าจะไม่มีการแบ่งแยกจะไม่มีฝักไม่มีไฝไม่มีสีแต่ถามว่าความรู้สึกผมคิดยังไงผมจะตอบ
อ่า อ่า
ผมเป็นแดงแต่ผมเป็นแดงที่
อ่าแต่แดง คิดอีกแบบหนึ่ง
ไม่เอาทักษิณที่ไม่ชอบทักษิณที่ไม่ทำตามระเบียบข้อบังคับไม่ทำตามกฎหมาย
อ่า
ผมเป็นแดงที่ มีความฝักใฝ่ มุ่งมั่นจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อ่า
ผมก็เป็นแดงได้
อ่าเรา